หุ้นในกลุ่ม Finance นะครับ กลุ่ม Finance มีตั้งหลายกลุ่มที่ชอบในกลุ่มไหนและหุ้นเด่นในกลุ่ม Finance เนี่ยเป็นใครครับพี่โอครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอให้ภาพรวมกลุ่ม Finance ก่อนนะคะ จะได้เห็นภาพแล้วเราจะได้เลือกหุ้นได้ถูกนะคะ ขอแบ่งเป็น2กลุ่มอย่างนี้นะคะ อันแรกเนี่ยเป็นฝั่งบริษัทที่ปล่อยสินเชื่อนะคะ ตัวหลักๆที่เรารู้จักกันฮอตๆเลยก็สวัสด์ MTC ติดล้อพวกนี้นะคะ KTC AEON พวกนี้นะคะ ต้องบอกว่าปีนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะ เหนื่อยเพราะว่า1ภาวะเศรษฐกิจฟื้นตัวไม่เต็มที่นะคะ ก็สินเชื่อเนี่ยก็อาจจะต้องเลือกนะคะ โตได้อะโตไม่มีปัญหาหรอกอยากโต แต่ว่าโตแล้วต้องมีคุณภาพนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างเนี้ย ปล่อยไปมันจะมีปัญหาในเรื่องของ NPL เนี่ยตามมาค่อนข้างเยอะอย่างที่เราเห็นปัญหากับ AEON หรือว่า KTC พวกนั้นนะคะ แม้แต่ MTC กับติดล้อเองก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือความยากลำบากในแง่ฝั่งสินเชื่อขณะที่ฝั่งต้นทุนนะคะ Cost of Fund เนี่ยแน่นอนปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าพวกนี้เป็นผู้กู้ในตลาดเงินนะคะ ก็ต้องการออกบอนด์หรือการกู้แบงก์เนี่ยก็ต้นทุนก็เพิ่มขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นมันกระทบสเปรดของบริษัทเหล่านี้ เพราะฉะนั้นความน่าสนใจของกลุ่มที่ทำสินเชื่อเนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องเลือกหุ้นที่มัน selective จริงๆนะคะ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะคะ อีกกลุ่มนึงนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มพวกที่ตามหนี้บริหารจัดการหนี้นะคะกลุ่มนี้เนี่ยมองว่าปีนี้เป็นโอกาสนะคะ เพราะว่าจริงๆตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าสถาบันการเงินหรือว่า non bank เนี่ยเอา NPL ออกมาขายในตลาดเนี่ยมากขึ้น เพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยแบงก์ชาติขอร้องนะคะว่าให้ช่วยปรับโครงสร้างกับลูกหนี้อย่าเพิ่งไปยึดทรัพย์อย่าเพิ่งไปทำอะไร
อืม
แต่ว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาพวกนี้ก็ไม่ไหวนะคะ ก็ตกใครตัวมันแล้วเราก็เห็นการยึดทรัพย์เอา NPL ออกมาขายมากขึ้นนะคะ เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะมี supply ของหนี้ออกมาค่อนข้างเยอะ ก็เป็นโอกาสให้บริษัทที่ทำธุรกิจบริหารหนี้เนี่ยเข้าไปเลือกซื้อ แล้วเข้าไปเลือกซื้อเนี่ยพอ supply เยอะราคาก็จะโอเคมากๆด้วย ถ้าย้อนกลับไปดูตอนโควิดบริษัทเหล่านี้ต้องซื้อแพงนะคะ เพราะตอนนั้นของมันออกมาน้อยอ่ะ แล้วก็ทุกคนก็มีเป้าที่จะต้องซื้อหนี้อย่างเงี้ย ตอนนั้นก็อาจจะกำไรไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ปีนี้เป็นปีที่ดีเลย เพราะนั้นถ้าให้เลือกเนี่ยเลือกกลุ่มที่เป็นพวกตามหนี้ บริหารจัดการหนี้พวกนี้จะดีกว่านะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วตกลงหุ้นเด่นในกลุ่ม Finance ก็น่าจะมาจากกลุ่มตามหนี้ใช่ไหมครับตกลงเป็นใครครับพี่โอครับ
ค่ะ คือถ้าปลอดภัยเลยตอนนี้ซื้อ เลือกซื้อได้เลยนะคะก็ชอบ JMT นะคะทำไมถึงชอบ JMT นะคะเพราะว่ารอบนี้อย่างที่เราคุยกันว่า NPL ของระบบที่ออกมาเนี่ยจะเป็นพวกสินเชื่อรายย่อยนะคะแล้วก็เป็นพวกอย่างไม่มีหลักประกันเนี่ยค่อนข้างเยอะก็เข้าทาง JMT เลยที่เป็นผู้นำในการ ซื้อหนี้บริหารจัดการหนี้พวกที่เป็น unsecured loan นะคะก็ปีนี้ตั้งแต่ต้นปีมานี่ทั้งยอดซื้อยอดเก็บเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดีมากแล้วครึ่งหลังเนี่ยมันจะเป็น High Season ของธุรกิจนี้นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่อง Collection เนี่ยครึ่งปีแรกก็ Record High ไปแล้วสำหรับ JMT ครึ่งหลังไม่มีปัญหาเลยค่ะก็เชื่อว่าน่าจะยังคงโมเมนตัมที่ดีได้ต่อเนื่อง นะคะแล้วก็อีกอันนึงที่อยากจะแถมก็คือตัวธุรกิจประกันของ JMT เนี่ยจากเดิมที่ถ่วงมาตลอดนะคะขาดทุนหรือว่าแบบอาจจะเริ่มดีขึ้นบ้างเนี่ยแต่ปีหน้าน่าจะเริ่มเห็นอะไรที่กลับมาบวก จริงๆจังๆละเพราะว่าจะมีการปรับมาตรฐานบัญชีอะไรพวกนี้ค่ะก็อันนี้เป็นตัวอีกอันหนึ่งที่หนุนกำไรให้เติบโตนะคะก็บริษัทนี้เป็น growth stock นะคะก็2ปีข้างหน้าเนี่ยยังมองกำไรเติบโตเฉลี่ยเนี่ยได้ 22% ต่อปีค่ะสำหรับ JMT นะคะ
ครับพี่โอครับฟินันเซียแนะนำซื้อไม่ซื้อ JMT เป้าเท่าไหร่ครับพี่โอครับ
ค่ะตัวนี้เลือกเป็น top pick ค่ะแนะนำซื้อนะคะเป้าหมาย60บาทค่ะปันผลเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณ 2-3% ต่อปีค่ะ
ส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่คือหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดนะครับ จากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond นะ How to Trade Financial Market Logically โดยใช้ Wyckoff Method นะครับเจาะลึกวิธีเทรดแบบ Wyckoff เก็งกำไรในทุกตลาดด้วยหลักเหตุผลมูลค่า 1,690 บาท นะครับไม่ขายแต่มอบให้สำหรับท่านที่ลง ในหลักสูตร Money Plus ออนไลน์ นะหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งในราคาพิเศษ Money Plus ออนไลน์ 001 ถึง 014 เลือกเลยครับ หลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งในราคาพิเศษชมย้อนหลังเรียนย้อนหลังหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่ง Money Plus ออนไลน์ 001 ถึง 014 แค่เพียงหลักสูตรเดียวในราคาพิเศษ เรามอบหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เล่มนี้ให้เลยมูลค่า 1,690 บาทนะครับ โปรเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้ติดต่อสอบถามโดยตรงสแกน QR Code หน้าจอได้เลยสแกน QR Code หน้าจอได้เลยนะครับทั้งสิทธิ์ใหม่และสิทธิ์เก่าช่วงนี้โปรเดียวกัน